สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่องหนุ่มค้ารถเก่า Facebook หนุ่มเบาๆครับ วันนี้มารีวิวดราก้อนนะครับ SLX นะครับ ตัวนี้ปี 01 นะครับ เครื่องแบบจัดหนักจัดเต็มเลยครับคันนี้ ทรงสวยๆ สีเดิมทั้งคันนะครับ สีเดิมทั้งคันเลย หลังคามี ด่างนิดๆนะครับนอกนั้นสีสวยครับ สีเดิมๆนะครับ สีไม่เคยทำครับผม รันโบโฮเซตนะครับตัวนี้โบโฮเซต HX 40ครับ ปั๊ม 12 มิลครับผม ปั๊มติ๊กสวิกเบิร์นมาครบครับ เราครับผม ยางเยิงเต็มนะครับ เสียงวิดวีดเพราะๆเลยครับ นะ สีเดิมทั้งคันครับผม ภายในสวยครับคันนี้ ฝากระโปรงคาร์บอนนะครับ งานสร้างนะครับ กระจกไฟฟ้าขึ้นลงหมดนะครับ ไม้280,000ครับผม นะฮะ นี่หล่อๆเลยวัดบูธครบนะครับ สวิตช์เบิร์นครบ กระจกไฟฟ้าใช้งานได้หมด นะฮะ เบาะเบอะสวยไม่มีขาด นี่ครับ เราเล้าเลยคันนี้เราเล้าเลย นะฮะ เครื่องดีนะครับเนี่ย ไม่มีไอครับผม แน่นชอบเสียงมาก เรา โอเคครับสนใจยังไงติดต่อได้นะครับขอบคุณครับ